สวัสดีครับทุกคน พบกับคอกวัวการเจริญทรัพย์อีกแล้วนะครับ วัวสวยวัวงามวัวน่ารักน่ารักต้องคอกวัวการเจริญทรัพย์นะครับ ราคาไม่แพงราคากันเองมากๆ เป็นฟาร์มวัวของเรา เป็นสาขาที่ 7 นะครับ สาขาที่ 7 นะครับ เด็กเลี้ยงวัวครับอยู่ข้างหลังครับ นี่แม่ลูกนะครับน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยอันนี้ แม่ลูกมาแล้ว นี่แม่ลูก แม่ลูกอีขาว อันนี้อีแพะจำได้ไหมครับ อีแพะตัวนี้ นี่ขาว นั่นมาดู เอ๊ะตัวนี้ลูกอีแพะนะครับตัวนี้แดงน้อยเนี่ยอันนี้ นี่ดองนี่ชื่ออะไรนะลืมไปแล้ว <laughs> หนูแดงหรือเปล่ามั้ง นี่ น่ารักน่ารักกินนมไปกินนมแม่ไป เพื่อนๆอดดูวัวผสมพันธุ์เลยนะครับวันนี้ ไม่ตัวผู้ ห่วงกินนะหนุนตัวผู้ โอ้ครับอยู่เอาจะเล่นซะแล้วจะเล่นอีแก่แล้ว เราจะได้เห็นไหมครับวันนี้ ปิกาจูเอ้าสะดุดไม้ <laughs> การที่วัวล้มนี่มันเป็นอะไรที่แบบ น่าสงสารมากเลยนะครับเพื่อน มันล้มทีหนึ่งนี่เรา สงสารมันอะเราต้องไปโอ้มันขึ้นนะว้ายมารีโอปิกาจูน้อยมาเลย ปิกาจูน้อย ปิกาจูน้อยนี่ครับ นี่ครับ ใครนะใครชอบใคร น่ารักก็ติดตามกันได้นะครับ นี่หญ้าเป็นหญ้ากินนีนะครับเพื่อน หญ้ากินนีครับ แล้วก็หญ้าหวานเยอรมันนะครับ มานี่เลยมานี่มาเดี๋ยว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 นี่เดี๋ยว นี่ครับเรา ได้ทำตัวกลมกลืน ปิกาจูตัวผู้นะตัวผู้ อันนี้ นี่ทองแดงก็ตัวผู้เหมือนกัน นี่อันนี้แม่มันเดี๋ยวแม่มันชน <laughs>